ครูปองฝากอาตมา ให้ได้พูดเรื่องของ Work Life Balance ให้กับเด็กๆกับผู้ปกครองได้รู้ได้เห็นได้เข้าใจนะครับ ปกติเนี่ยครับคำว่า Work Life Balance เวลาในการทำงานก็คือเครียดก็หนักก็ทุ่มเท เวลาว่างก็กินก็เที่ยวก็ดื่มก็พักผ่อนก็มีความสุขเนี่ยครับ เป็นสิ่งที่มักจะพูดกันคุยกัน ในกลุ่มคนที่ไม่ได้ทำงานด้วยความสุข ไม่ได้มีความภาคภูมิใจในการทำงาน ไม่ได้มีความสำเร็จ ไม่ได้มีความยิ่งใหญ่ในงานที่ตัวเองทำนะครับ แต่สิ่งที่ระบบการศึกษาของประเทศอังกฤษคิดในมุมต่างกันก็คือ เขาเชื่อว่าเด็กๆทุกคน ที่ได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองเก่งรักชอบถนัดและมีความสุข เด็กๆที่ได้เรียนในสิ่งที่ตัวเอง born to be เด็กๆที่ได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองเป็น passion สูงสุด แล้วเด็กๆที่ได้เรียนในสิ่งที่เป็น life goal ของตัวเองอยู่แล้วครับ เขามีความสุขในงานที่ทำ เขามีความยิ่งใหญ่ในงานที่ทำ เขามีความภาคภูมิใจในงานที่ทำ บุคคลเหล่านี้ เขาจะไม่ค่อยคุยเรื่องคำว่า work life balance เพราะว่างานคือความสุข งานคือชีวิต งานคือจิตใจ แล้วงานคือโอกาสในการเรียนรู้ และก็พัฒนาตัวเองให้ขึ้นไปถึงเลเวลสูงสุดนะครับ และนั่นก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมตัวอาตมาสมัยทำงาน จึงพยายามทำทุกอย่าง ให้เด็กต้องค้นหาตัวเองให้เจอว่า สิ่งที่เขา born to be จริงๆ สิ่งที่เป็น passion สูงสุดจริงๆ และสิ่งที่เป็น life purpose ของเขาจริงๆ คืออะไร เพื่อให้เขาได้ทำงานได้อย่างมีความสุข มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงๆ แล้วจะได้ไม่ต้องมานั่งคุยเรื่องของ work life balance เพราะว่าความสุขในงาน มันได้ balance ทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้แล้ว เสร็จในที